อ่ะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราจะให้อาหารหมาแล้ว ครับแต่ว่าแมวผมก็ให้แต่ผมจะเอาไว้หลังตู้กับข้าวนะ
มา ค่ะ
เชื่อว่าน้องเหมียวต้องดมกลิ่นได้
อือฮึ
นะครับผม มาครับเอากล้องมาใกล้หน่อยครับ วันนี้เมนู วันนี้ทางทางร้านเขาไม่มีอะไรเลย มีปลากระป๋องแล้วก็ปลาทู
โอ้ รู้สึกว่าเด็กเด็กนี้แบบว่าสงบเสงี่ยมเรียบร้อยอยากถ่ายให้ดูเด็กก่อนนะ
อืม อืม
เออ
อืม
นี่ไง เมื่อกี้เขานั่งนะคะ เนี่ยเจ้ากูดก็นั่ง นั่งรอเร็วนั่งเร็วลูก เออนั่งนั่งนั่งเออ ดีมาก เหมือนนั่งเรียนหนังสือเลยนะคะ โอ้โห โอ้โหเหมือนรายการทำอาหารเลยอ่ะ
จริงเหรอฮะ
มีตังค์
ใจเย็นเก็บอาการหน่อยลูกๆนะฮะเก็บอาการหน่อยนะครับผม
เก็บอาการนั่งนั่งแล้วกูดนั่ง
นะ สปอนเซอร์จะเข้าผมไหมเนี่ย
อืม
เข้าก็ดีนะนะครับ ปลาทูนะ
อือ
นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้อาหารหมาและแมวนะครับผมนะ เดิมๆที่รายการโดยแมงกะบี้ฟิล์มนะฮะผมเอ็มเดอร์เป็นตากล้องนะทุกคนนะ
อืม
อืม ชุบมือก่อนนะครับ
อืม
อืม อืม
โอ้มีสมาชิกเพิ่มคุณ
อ๋อแม่แม่ลูกอ่อนเหรอโอเคได้ได้ได้แม่ลูกอ่อนเขาต้องให้น้ำนมลูกนะ
คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม โอ้โห
อืมอืมเอามาห้าตัวนะ
มีสมาชิกเพิ่มเป็นห้าตัวแล้ว
รับได้แต่ว่าถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ไหวนะ อืมโอเคครับ น่าสี่ตา เดี๋ยวนะเอาให้แมวก่อนใจเย็นเอาให้แมวก่อน ผมอาจจะให้แมวไม่เยอะนะเพราะหมามาเพิ่มจำนวนครับ มันเพิ่มจำนวนก็เลยต้องลดปริมาณแมวลง นะครับ นี่ปลาทูนึ่งครับ
โอ้โห
มันจะอ่อนๆนี้แหละนี่เป็นปลาทูใหม่นะ
โอ้โหดูดินักเรียนนักเรียน นักเรียนนะคะนักเรียน อืม
อ่ะยังไงก็ขอให้เหมียวได้มากินนะปลาทูน่ะ
โอ้โหอยากให้ดูนักเรียนนะคะ นักเรียนเรียบร้อยนะคะ
ทุกคนดูนะครับ
มาเดี๋ยวแอดเอ็มจะซูมใกล้ๆอ๋อขยำ ใส่ใจแค่มองตานะคะ
ผมคิดว่าเจ้าเสือมันน่าจะได้กลิ่นปลาทูนะ
ได้
ถ้าผมเอาไว้บนหลังตู้มันสูง หมาเขาเอาไม่ถึงแล้วครับ
อืม รู้สึกนักเรียนคนหนึ่งไม่ค่อยเรียบร้อยเลยกระโดดไปกระโดดมา
สีตาเนี่ยเหรอ
อืม เห็นเพื่อนๆไหมสีตาเขานั่งเรียบร้อยอ่ะมีหนูอ่ะซนอยู่คนเดียวนี่เห็นไหมเนี่ย อ๋อดูดิเขาเข้าคลาสชั้นเรียนเลยเนี่ย ดิกหางดิกดิกเนี่ย
อันนี้ก็ของของเจ้าเสือนะตัวเนี้ย
เนี่ย
แมวเจ้าเสือ เสือนะจงมากินนะเสือนะขอให้ได้เห็น
อืม
เสร็จไปหนึ่งคราวนี้ของหมาแล้วครับ เดี๋ยวขอล้างมือก่อนครับเดี๋ยวมันจะเปิดปลากระป๋องไม่ได้
อ่ะอ่ะโชว์โชว์ให้ดูหน่อยให้ เอฟ ซี ดูเออนั่นแหละเนี่ยเห็นชัด นี่นะคะกับปลากระป๋อง
อันนี้ข้าวทั้งหม้อนะ
อืม
หุงมาประมาณสี่ถ้วยเต็มหม้อเลย ถ้าถ้าหุงมากกว่าสี่ไม่ได้ครับมันเกินครับ ก็หม้อของข้าวมันก็มีจำกัดนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะใส่กี่ถ้วยก็ได้นะฮะไม่ใช่นะครับ
ไม่ของเอ็มสำหรับหนึ่งกิโล อ้าวอ้าวสั่นสั่นนะคะกล้องสั่น
เดี๋ยวผม เทน้ำออกนิดนึงฮะ
อืม
ใส่น้ำมันเยอะ
แมลงนะคะแมลงบินผ่านกล้องเลยสั่น
โอ เค
โอ้อย่าอย่าอย่าเต้นขนาดนั้น
นี่นะครับ นี่ ทั้งปลาจริงทั้งปลากระป๋องนะทุกคน นะครับ จึ๊บ เทลงไป อืม น้ำใส่ คุกคิกคุกคิกเฮ้ คือไม่ไม่ให้มันเหลือกินเลยนะสินะ อืม ครับแล้วก็เปิดก่อนนะครับทุกคน เราจะได้เสร็จจากนี้เราจะได้กลับไปโหลดคลิปไปกินข้าวเนี่ยสิ อืม วันนี้ค่ากับข้าวก็หมดไปประมาณร้อยหนึ่งนะร้อยกว่า เอาเลยครับไม่เป็นไร เพื่อน้องหมาให้มีชีวิตรอดปลอดภัย แล้วก็คลุกไปก่อน คล่องคอนะกูด นะกิน วันนี้ปลาล้วนๆนะครับไม่มีไก่นะครับปลาล้วนๆ
อือหือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นักเรียนรอ โอ้โห นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เอฟ ซี ดู
ก็ต้องเป็นระเบียบนะครับห้ามกัดกันนะจ๊ะ
โอ้โห สีตาน่ะ นั่งพับเพียบ ขนาดนั่งพับเพียบเลย
อืม
ดูดิ เหมือนเขานั่งขอนะ ถ้าถ้าให้ดูแบบเนี้ย ดูดิ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งเกิดอารมณ์
โอ้โห
อืม
ดูดิ สีตาน่ารัก
อืม
นั่งพับเพียบเลยเหรอลูก โอ้โหซูมแอดแมง กูดใจเย็น อ่ะมาขอพี่เอ็มเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยกูด ขอไปดูใกล้ๆหน่อย นี่นะคะ ปลากระป๋องเนี่ยสองกระป๋องนะแล้วก็ปลาทู
สาม สามกระป๋อง
อ๋อสามกระป๋องใช่ไหมแล้วก็ปลาทู
อืม
ปลาทูอีกนะคะปลาทูนึ่ง อืมวันนี้เมนูปลานะคะ
ตอนนี้ครับก็เหมือนมี เอฟ ซี จะช่วยค่าอาหารอยู่นะ ก็เดี๋ยว อ่าให้ เอฟ ซี ในแอดไลน์มานะครับ อ่า ผมผมจะให้ตอนที่ผมอยู่เนาะถ้าผมไม่ได้อยู่คงไม่ได้ให้นะทุกคน แต่พยายามจะ เอาทุกบาททุกสตางค์ของ เอฟ ซี เนี่ยนะครับมาซื้ออาหาร
ค่ะ
ทั้งหมด
ไม่เป็นไรมี
นะครับผม
เอฟ ซี เอ็ม เขาจะส่งอาหารหมากับอาหารแมวมาให้เดี๋ยวเอ็มส่งที่อยู่ให้
อืม
เอฟ ซี
อ่าโอเค
อ่าก็ช่วงที่เราไม่อยู่ก็เดี๋ยวเอาอาหารเม็ดนะนะ
ใช่ครับ อืม
ให้เขากิน ก็ฝากยายจันลานั่นแหละส่งต่อให้ยายจันลาเลย
อ่ะเอ็มเดอร์ครับเอ็มเดอร์ต้องถอยหลังนะครับ ผมจะให้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะเอาจุดตรงกลางเนี่ยเป็นโฟกัสนะครับ ห้า เอ็มเดอร์อยู่ว่างเอาน้ำมันหน่อยครับ พวกถังพวกอะไรพวกเนี้ย ไว้ห่างกันนะ เพราะเราก็ไม่รับประกันความปลอดภัย ไว้ตรงกลางกันเลยครับมีถ้วยไหม มีห้าตัวน่ะ เอ่อหาอีกอีกหนึ่งภาชนะครับเอาเจอละเจอละเอ็มเดอร์เจอละดูนี่ พร้อมยังกล้องพร้อมยัง
กล้องพร้อมแล้ว
กี่ตัวเนี่ยไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โอ้
แดงแดง แดงไปเร็ว เออ
จะให้ กินก่อน
กูด
กด นี่ เอาแม่ลูกอ่อน เดี๋ยว กี่ตาย คอยกินนะ เมื่อวานนะจะติดคอนะ
ใช่เมื่อวานรีบกินมากจนติดคอ
แม่ลูกอ่อน
อืม ลูกอ่อนให้เขาหน่อยจริงๆได้ได้ยิน
แม่ลูกอ่อนครับ
เขาให้อาหารอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาน่าจะกินเยอะกินไม่อิ่ม โอ้หอมปลากระป๋องถึงนี่เลย
ก็ต้องสามปลากระป๋อง
ได้เยอะอยู่นะแต่ละตัว
เยอะครับ อันนี้เราหุงข้าวมาหม้อนึงอะ ก็
สีตาได้กินเยอะ
ครับก็ให้ให้ไปอยู่นะ
เขากินเร็ว
นาย เย็น
โอ้
สับรางกันนะฮะ
เหรอสับรางกัน
แต่ว่าตัวนี้กินช้า
โอ้โห
ไม่รู้จะโดนกินหรือเปล่าเนี่ย
มีมีมีสับรางอีก
นี่ ไอ้เกิน
ทำไมกินทำนิสัยแบบนี้กินไม่เอาไม่น่ารักเลย
อืม สีตาไปไหมสีตาพอแล้วเจ็บแล้ว เออรู้แล้วแล้ว พอแล้วมันมีแค่นี้
โอ้ลูก
ไปไปนู่นเลยยัง อ่าห้ามห้ามแย่งเฮ้ย อันธพาลนะกินเนี่ย คือเราต้องเฝ้าดูนะครับอาหารหมาน่ะ ไม่งั้นมันกัดกันละเนระนาดเลยนะ แต่ไม่มีใครกล้าแหยมก็กูดนะ
ไม่มี
แต่ตัวนี้กินช้านะตัวนี้ สีตาพอแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว เอาแค่อิ่มท้องไปก่อน อืมอืม อืมไม่มีใครแย่งละกูด อืม วันนี้กระท่อมเกษตรสมบูรณ์นะครับ
นั่นนั่น โอ้เมียตัวเองไม่แย่งแฮะ
ก็ดีแล้วก็ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย
โอ้เป็นสุภาพบุรุษนะไม่แย่งเมียตัวเอง อืม ถ้าแย่งนี่อดใช่ไหมกิน ยังรู้นะ เออเขาเขาแย่งทุกตัวเลยยกเว้นกูดกับเมียตัวเอง
คือถ้าเรานั่งคุมอยู่มันน่าจะเกรงใจผมบ้างนะ ถ้าไม่เกรงใจก็กัดหัวผมเลยดีกว่านะ
<laughs>
อืม
กัดหัวผมเลยดีกว่า <laughs> ไม่แน่นะ
อืมถ้าไม่เกรงใจยำหัวผมเลย ยำหัวคนให้อาหารนี่
<laughs> นะแต่แต่ดูเขาไม่ให้ไม่ทำร้ายแฟนเขา
โอเคนะครับเอ็มเดอร์ก็พากไปก่อนเดี๋ยวผมไปล้างนี่ก่อน
นี่ โอเค ตอนนี้ก็เหลือเหลือกูดอยู่ตัวเดียวนะคะเอาแล้วนะคะ
ดูอาหารแมวด้วยนะ
พอกูดวิ่งไปนะคะมาอีกตัวหนึ่งรีบหลบทันที อืม ไม่มีใครกล้าฮือกระกูดเลยนะคะ อ่ะกินไม่ไม่หือเหรอ ไม่หือไม่อือ โอ้โห แผลกินก็เต็มหัวนะคะ ถ้าเกิดว่า กินหือกับกูดก็เดี๋ยวจะได้แผลเพิ่มอีกแผลหนึ่ง โดนกัดนะคะ ที่ศีรษะแล้วก็จมูกมั้ง เป็นรอยแดงๆ เพราะว่าเขาไม่มีขนนะ โดนอะไรนิดหน่อยมันก็หินนะคะ มันถลอก สงสารแม่ลูกอ่อน เป็นหมาข้างบ้านนะคะ เพิ่งท้องแรกมั้งเนี่ยไม่รู้ท้องกับหมาตัวไหน อืม ไปละ เจ้า เอ่อ เจ้าถิ่นนะ เจ้ากูด
อ่ะเอ็มเมอร์เตรียมกล้องตามมานะครับ
อือฮึ
นี่เราก็จะให้แมวเสือ จะเอาไปไว้บนหลังตู้กับข้าว
อือฮึ
เดี๋ยวดีเนาะเดี๋ยวเก็บหน่อย
ก็มันรู้แหละ เสือน่ะ
ต่อไปคงจะเป็นอาหารเม็ดนะมันมันสะดวกกว่า
ใช่
มาถึงก็เทเทเลยขยำนี่คือมันต้องรอเอา แต่กับข้าวสดแต่มันอร่อยกว่านะ
อือฮึ
เข้ามาเลยครับ จะได้รู้ว่าผมให้ตรงไหน และนี่ก็คือจุดที่จะให้
ก็เป็นที่ประจำที่ไว้นั่นแหละ
อืม เอาไว้ตรงนี้นะ
อืม
ผมก็ช่วยได้เท่านี้นะครับน้องน้องเสือ หวังว่า หวังว่าเสือคงจะได้กินนะเอา
อ่าได้กินอยู่แล้ว
ไปไปกระท่อมดีกว่า สุดท้ายคลิปแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ
แมวตอนนี้เขาฉลาดอยู่ แอดแมงก็เก็บของอะค่ะ
ก็เคลียร์พื้นที่ครับ อันนี้เราให้อาหารหมาชั่วคราวครับ ไม่ใช่อะไรครับแสงไฟมันอยู่ตรงนั้นหมดนะ อันนี้เก็บออกก่อน นี่ถ้าถ้าไม่ได้อันนี้ก็ไม่เสร็จนะครับ ไม่มีตัวเหยียบ
ก็ดี รู้จักใช้ของที่มันทิ้งเอาไว้เป็นประโยชน์
ได้แล้ว เป็นประโยชน์
จริงๆจริงๆอันนี้มันทิ้งนะ เราเห็นเราก็เลยเก็บมาเป็นบันได
แขกไปใครมาก็นั่งพักผ่อนอะไรได้นะ เออหมาชอบนอนตรงนี้นะ นะครับหมาชอบนอนตรงนี้
มันล่มไง
คือมันเย็นนะถ้าอยู่ตรงนี้แล้วถ้าแดดร้อนๆเย็นมากเลย โอเคครับก็ คลิปนี้ต้องขอจบก่อนนะครับพวกเราจะเดินทางกลับบ้านแล้ว
โอเคค่ะโอเค
อืม
เจอกันใหม่นะคะ
ทำอะไรครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ